สวัสดีทุกท่านนะคะ มาค่ะ วันนี้เราจะเล่าเรื่องข้าวสีชมพูให้ฟัง เราปลูกข้าวสีชมพูเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วนะคะ ปีแรกที่เราซื้อมาตอนนั้น ราคาขายเมล็ดพันธุ์เขาจะขายกันกิโลละ 10,000 บาทนะคะ แต่ว่าเราซื้อมาแค่ 200 เมล็ดนะ 200 เมล็ดนั้นนะคะ เราก็เอามา เพาะ ทำต้นพันธุ์นะคะ ได้นิดเดียว ปีแรกได้เก็บเมล็ดพันธุ์ได้มาประมาณ 1 โลครึ่งนะคะ เป็นทำแบบหว่านนะ ทีนี้ พอปีที่2อะค่ะ เราก็เอาโลครึ่งนั้นน่ะ มา หว่านต่อ ก็เลยได้เก็บได้อีกประมาณ 4-5 กิโล จำแม่นๆไม่ได้นะคะ แล้วปีที่2จบไปแล้วเราก็เอาจำนวนนั้นนะคะ มา ทำในปีที่3นะคะ นี่ปีที่3ของเรา ก็เริ่มแรกลุงจะหว่านให้ก่อนนะคะ แล้วพอดีเราเห็นมันไม่ค่อยงามหญ้ามันรกก็เลยเอามา ถอนออกมาดำนะคะ มาปักดำนี่ป้าๆช่วยกันปักดำให้ ปักดำให้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ปีนี้น่าจะได้ผลผลิตเยอะนะคะดูจากความงดงามของเขา การแตกกอ สวยงามมากนะคะ อันนี้คือของจริงนะคะ ที่สวนเราเอง เราปลูกอยู่ที่บ้านสวนผามั่นบุรีรัมย์นะคะ พิกัด หมู่ 1บ้านหนองขวาง ตำบลพรสำราญ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ นี่เราปลูกเพื่อ ขยายพันธุ์เพิ่มนะคะ ใครที่คิดอยากจะทำพวกคาเฟ่ค่ะ คาเฟ่หรือปลูกเป็นไม้ประดับหน้าบ้านก็ได้ หรือจะปลูกเอาไว้ให้ ลูกค้า หรือนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่อะไรนะ ที่คาเฟ่ของตัวเอง ที่สวนของตัวเอง ก็แนะนำพืชตัวนี้นะคะ ทานได้ด้วยมีประโยชน์นะคะ ใบสามารถเอาไปทำชาได้ ทำชา แต่ว่าเราก็ยังไม่เคยลองนะ เดี๋ยวน่าจะต้องลองสักครั้งนะคะ ข้าวสีชมพูเป็นข้าวเจ้านะคะ แบบนี้เลย ดูแลก็เหมือนข้าวทั่วไปค่ะ ไม่ได้ยากนะ สำหรับเรามองว่าเราก็ไม่เคยทำนานะคะ ส่วนมากก็จะมีแต่ป้ากับลุงทำ แต่ว่าเราก็ปีนี้เป็นปีแรกที่เรามาเริ่มทำเกษตรเต็มตัวนะคะ แต่ก็ไม่ได้เต็มปีนะคะ เพราะว่าเพิ่งมาเมื่อ ปลายปีที่แล้ว หันหลังให้งานประจำแล้วก็มาทำสวนมาทำในสิ่งที่เรารักนะคะ ผืนดินนี้เป็นผืนดินที่พ่อแม่ ทิ้งมรดกไว้ให้นะคะ เราก็มาสร้างให้มันงอกเงยในมุมของเรา เราไม่จำเป็นจะต้องเดินตามท่านนะคะ ท่านทำนาทำไร่ ไร่อ้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเดินตามนะคะ เราสามารถทำเกษตรในแบบที่เราถนัดได้ เพื่อนๆก็ ลองเปิดใจกับการเกษตรดูนะ เรามองนะเราเป็นคนหนึ่งที่ทำงานประจำมาเกือบจะทั้งชีวิตเลย หลังจากเรียนจบปริญญาตรีนะคะ ก็มาทำงาน ในสิ่งที่เรารักนะคะ แล้ววันหนึ่งก็ต้องได้กลับมาในเมื่อชีวิตพร้อมจังหวะชีวิตพร้อมนะคะ เมื่อลูกๆโตหมดแล้ว เราไม่มีอะไรต้องห่วงแล้ว เราก็หันหลังให้งานประจำเลย แล้วก็มาทำสิ่งนี้ ใครๆก็ว่าเราบ้านะ ขายข้าว ขายต้นข้าวนี้ได้ที่ กิโลละ เอ้ยไม่ใช่ ต้นละ <coughs> 2 บาท ต้นละ2 บาทนะคะ แต่เพิ่งได้ขายปีนี้เป็นปีแรกนะ เรามองแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราไม่ได้คิดหวังว่าเราจะ ขายต้นข้าวเนี้ยจนได้เงินเป็นกอบเป็นกำ แต่ในส่วนของเราอ่ะมันไม่ได้มีแค่ต้นข้าว มันมีมากกว่านั้น เรามีน้อยหน่า เรามีฝรั่ง เรามีอะโวคาโด เรามีส้มเขียวหวาน เรามีขนุน ซึ่งต่างก็เป็นต้นพันธุ์ที่ เราผลิตเอง เราเสียบยอดเอง ขยายพันธุ์เอง โดยการตั้งต้นแม่ไว้ แล้วก็มาทำพันธุ์ขาย ดังนั้นเนี่ย การทำเกษตรอะค่ะ แบบเดิมๆเนี่ย อยากจะให้ เปลี่ยนลองมาทำแบบใหม่ดู นั่นก็คือการทำผสมผสาน จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะทำนาข้าวนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเราชอบ แล้วเรามองว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ในสวนเราอะ 40 ไร่อะ มันเป็นนา มันเป็นที่นา สักประมาณ 30 กว่าไร่นะคะ แล้วที่เหลือมันคือเป็นสวนที่เราปลูกผลไม้หลากหลายไว้ ดังนั้นเนี่ย ทำไมเราไม่เปิดใจกับพืชตัวไหนล่ะที่เป็นข้าว สายพันธุ์ใหม่ๆ ที่เราจะเอามาทดลองปลูกในแปลง แล้วเราก็เริ่มที่ข้าวสีชมพูนี่แหละค่ะ ตัวข้าวสีชมพูเนี่ย คือ เรามองว่ามันตอบโจทย์นะ การปลูกยังไม่แพร่หลาย ยังไม่แพร่หลายนะคะ คือเอาง่ายๆเลยอ่ะ คนยังไม่รู้จักเลยค่ะ เราปลูกเขายังบอกว่าจริงเหรอ โกหกหรือเปล่า AI หรือเปล่า ไม่ค่ะ ไม่ใช่ AI นะคะ เชิญที่สวนเราได้เนาะ เพื่อนๆ ถ้าใครอยากมาชมก็มานะคะ มาที่แปลงจริงนะ อันนี้คือของจริงที่สวนเราเอง นอกจากมีข้าวสีชมพูแล้วอะค่ะ เราก็ยังปีนี้เรามีทดลองปลูกข้าวญี่ปุ่นด้วยนะคะ ข้าวญี่ปุ่นแล้วก็ข้าวด่าง ข้าวด่าง นี่พามาดูข้าวด่างนะคะ ข้าวด่างเราเพิ่งทดลองปลูกปีแรกนะคะ เราก็ซื้อมาไม่เยอะนะ ไม่เยอะนะคะ เพื่อนๆนี่พาดูข้าวด่าง นี่เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เราเอาเมล็ดมาเพาะใส่ถาดนะคะ แล้วเราก็เอามาลงปักดำในแปลง ปักดำแค่ ต้นละหนึ่งนะคะ อันนี้มันแตกกอแล้วนะคะเนี่ย มันเริ่มจะเป็นด่างๆให้เห็นแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม ตัวนี้เรายังไม่รู้จักมันมากพอนะคะ ก็คงจะต้องศึกษากันไปอีกอยู่นะคะ ก็น่าจะศึกษาไปพร้อมกับเพื่อนๆนะคะ นี่คือข้าวด่างของเรา ข้าวด่างเดี๋ยวปีนี้มาดูกันว่าจะได้ผลผลิตเท่าไหร่นะคะ แล้วนอกจากข้าวด่างแล้วอะเราก็มีทำข้าวญี่ปุ่นด้วย ข้าวญี่ปุ่นอะเราส่วนตัวคือชอบนะคะ ชอบทานนะ ถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกก็ดูในข้าวที่เป็นซูชิอะค่ะ ที่ทางแม่ค้าก็ทำซูชินั่นแหละคือข้าวญี่ปุ่น ข้าวญี่ปุ่นเขาจะเม็ดป้อมๆกลมๆ แล้วก็เหนียวมากนะคะ มันเหนียวอะเพื่อนๆ แล้วกินอร่อยมันเป็นข้าวเจ้านะคะ อร่อย เราอะเคยกินครั้งแรกสมัยที่ไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตอนโน้นไปประชุมดูงานที่ญี่ปุ่นแล้วเรารู้สึกว่าพอเดินออกจากโรงแรมมา อุ๊ย ทำไมข้าวอะไร ทำไมมันสวยจัง ต้นเล็กๆเตี้ยๆนะคะ รวงป้อมๆ รวงไม่ยาวนะคะ แล้วรวงมันอ่ะจะหลดพื้นเลยเพื่อนๆ จะโหลดพื้นเลย แล้วแบบงามมาก เราก็เลยแบบ โอเค อันนั้นน่ะคือการเห็นข้าวญี่ปุ่น แล้วก็การเห็นข้าวญี่ปุ่นครั้งแรก แล้วก็ได้ทานครั้งแรกก็คือได้ทานที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ แต่ก็นานแล้วนะคะที่เล่าให้ฟังเนี่ย แล้วเราก็เลยลองว่า เอ๊ะ ปีนี้ถ้าเราอยากปลูกบ้านเราจะปลูกได้ไหม ทีนี้เราก็เลยเสิร์ชหาข้อมูลหาสายพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทยว่ามีแหล่งขายที่ไหนบ้างนะคะ แล้วเราก็เอามา แต่น่าเสียดายที่เราไม่ได้จริงจังกับการปลูกครั้งแรก เพราะว่าหว่านเอา พอหว่านปุ๊บเนี่ย โอกาสที่มันจะเห็นผลผลิตมันน้อยอยู่แล้วอะ เราอะพลาดมากนะคะ แต่ก็ยังดีที่มันยังมีเมล็ดให้เห็น แล้วเราก็ไปไล่ดูมีแต่หญ้าเลย หญ้าเต็มแปลงเลยค่ะ แล้วเราก็ไปดูว่า เมล็ดมันน่ะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าข้าวญี่ปุ่นน่ะ มันเป็นข้าวอายุสั้นนะ คือตอนนี้เก็บเมล็ดได้แล้วนะคะ ข้าวอื่นๆยังไม่ตั้งท้องเลย แต่ข้าวญี่ปุ่นน่ะเราได้เก็บเมล็ดแล้ว แล้วก็เมล็ดก็เหมือนญี่ปุ่นเป๊ะเลยค่ะ เมล็ดกลมๆป้อมๆ แล้วก็ เมล็ด เต็มดีนะคะ ไม่ลีบนะ นั่นหมายความว่ามันสามารถที่จะปลูกในแปลงบ้านเราทางอีสานของเราได้นะคะ แต่ในเรื่องของรสชาติอันนี้ยังไม่แน่ใจนะ เพราะว่ายังไม่ได้ชิมเลย แต่ก็ต้องรอดูต่อไป เดี๋ยวรอรุ่นถัดไปนะ เดี๋ยวเราเก็บมาได้ไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะลองเพาะใส่ถาดหลุม แล้วก็จะลองเอามาปักดำดู นี่แหละ ลองต่อเลย มันจะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เรามีน้ำนะ สามารถน่าจะปลูกได้ทั้งปีหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่อย่างน้อยๆก็ทำให้เรามั่นใจค่ะว่าข้าวญี่ปุ่นมันสามารถปลูกที่บ้านเราได้นะคะ ซึ่งคนอื่นอาจจะรู้แล้วแหละ เราอ่ะมันเปิดโลกใหม่สำหรับเราไงคะ เราก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ เผื่อใครที่สนใจอยากทดลองก็ลองเลยนะคะ เหมือนเราเนี่ยอยากรู้อะไรเราลองเลย ไม่ต้องรอให้เริ่มเลย เดี๋ยวเราก็จะเจอว่าอะไรไปต่อได้อะไรที่เราต้องพับโครงการนะคะ ชมความงามข้าวสีชมพูไปด้วยกันเนาะ เพื่อนๆที่สนใจอยากมาชมแปลงก็พิกัดบ้านสวนผามั่นบุรีรัมย์นะคะ หมู่1 ตำบลพรสำราญ อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ หรือทักไปที่เพจบ้านสวนผามั่นบุรีรัมย์ได้ค่ะ ถ้าเป็น ID Line ก็ 0637969198 นะคะ เป็น ID Line นะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาในแง่ของการที่เรามาลองผิดลองถูกกับการทำเกษตรนะ แล้วก็มันได้ผลจริง บางคนอาจจะแบบมาดูซิมันจริงไหมอะไรเงี้ยค่ะ เชิญได้เลยนะคะ บ้านสวนผามั่นบุรีรัมย์จ้า